นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิ ขอโอกาสท่านพระอาจารย์อนันต์และคณะสงฆ์แล้วก็เจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะมาได้โอกาสจากท่านพระอาจารย์อนันต์ให้มาให้ พูดธรรมะแล้วก็แชร์ประสบการณ์กับญาติโยมอีกครั้งเนาะ วันนี้ก็จะขอขึ้นหัวเรื่องด้วย ข้อวัดขัดเกลาจิตใจแล้วกัน ในโอกาสอันดีช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เข้าพรรษาเนาะ ทุกทุกปีท่านอาจารย์ก็จะมีการยกข้อวัดขึ้นมา ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาในแต่ละปีว่าเราทำดีไม่ดีอะไรบ้างเนี่ย แล้วก็พยายาม ปรับปรุงตัวพยายามพัฒนาตัวเอง แล้วก็ การข้อวัดเนี่ยจะทำให้กำลังใจ เรารักษาได้ เนาะ แล้วก็พระที่ท่านมีความตั้งใจอ่ะท่านก็จะถือธุดงควัตรเพื่อพัฒนาตัวเองให้ยิ่งขึ้นไป เห็นจิตเห็นใจตัวเอง ในเรื่องประมาณนี้เนี่ย อาตมาคิดว่านักปฏิบัติทุกคนน่ะที่เคยผ่านมา มันจะต้องเคยประสบปัญหาในชีวิตน่ะ ว่าเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ย บางทีมันก็มีอุปสรรคปัญหาในชีวิตมากมายเข้ามา ทำให้ กำลังใจเรา ลดลง หรือไม่ก็ท้อแท้หดหู่สิ้นหวัง บางทีไม่ไม่อยากจะทำอะไรเลย แล้ว เราจะยัง การปฏิบัติของเราให้เป็นไปได้ยังไงในช่วงเวลานั้น ถึงแม้ว่าเราจะเคยปฏิบัติดีแค่ไหนก็ตามเคยมีสมาธิสุดยอดแค่ไหนก็ตาม เคยมีปิติสุดยอดแค่ไหนก็ตาม แต่ เมื่อเวลาผ่านไปปฏิบัติไปมันจะต้องมีช่วงเวลาที่ไม่ดีเกิดขึ้น แล้วเราจะทำยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราอยู่ห่างไกลครูบาอาจารย์ที่ให้คำสอนให้กำลังใจเราอะ แล้วเราจะยัง ไปต่อได้ยังไงในหนทางนี้ ส่วนตัวของอาตมาก็ท่านอาจารย์ก็ย้ำไว้ตลอดว่า ให้รักษาข้อวัดนี่แหละ เริ่มจาก เบื้องต้นง่ายๆก่อน ถ้าเป็นพระก็ ตื่นเช้ามา ก็ สวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิออกบิณฑบาต กลับมาภาวนาบ้าง ดูแลเสนาสนะ ช่วงเย็นก็สวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิ อะไรที่มันเป็นกิจวัตรประจำวันเยี่ยงนี้มันต้องรักษา ให้ได้ มันจะเป็นกำลัง เป็นปัจจัยส่งเสริมให้เรา ยังมีกำลังเดินทางต่อไปในการปฏิบัติภาวนาได้ อาตมาก็มีเรื่องจะแชร์เมื่อ พรรษาที่ผ่านมาแล้วกัน ปกติแล้วอ่ะอาตมาก็จะอยู่ รูปเดียวไม่ก็มีพระที่มีพรรษาที่รู้ระเบียบวินัยรู้ข้อวัดแล้วอยู่ด้วยกัน มันก็เป็นไปโดยไม่ต้องพูดไม่ต้องสอนอะไรมันก็รักษา ดำเนินไปได้ แต่พรรษาที่แล้วเนี่ยอาตมามี โยม สองคน ที่เป็น ลูกชายของโยมอุปถากเนาะ ก็มาบวช สองคนก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยบวชเสร็จก็ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ก็ต้องมาเรียนรู้ข้อวัดใหม่เรียนรู้การประพฤติปฏิบัติใหม่ก็มีความสงสัยในชีวิต นอกจากโยมก็ยังมีแม่ชีอีกคนหนึ่งซึ่ง ก็เพิ่งบวชมาใหม่ ในความสับสนนะ พระท่านท่านก็จะว่าว่ามันจะผิดวินัยไหม ธรรมะมันเป็นยังไงมันมีความสงสัย มีอุปสรรคมีปัญหาของผู้ใหม่ ที่มัน รบกวนจิตใจอยู่เสมอ เรา พระที่อยู่ด้วยกันน่ะก็ต้องช่วยดูแล เป็นภาระของท่าน แล้วก็มัน จากที่พระเราก็อยากอยู่เงียบๆแต่ท่านก็มีเมตตาช่วยสั่งสอนช่วยดูแล มันก็มี ปัญหาที่มันเกิดขึ้นวนวนอยู่ในพรรษานั้น แต่อาตมาก็นึกถึงคำสอนท่านอาจารย์อย่างที่กล่าวไปว่า สุดท้าย ข้อวัดข้อประพฤติปฏิบัติมันจะเป็นเหมือน สิ่งที่นำทางเป็นระเบียบ เป็นจุดศูนย์รวมถ้าทำแล้วมันจะทำให้ความสามัคคีบังเกิด อาตมาก็ค่อยๆพูดกับพระแล้วก็แม่ชีว่า ถ้ายังไม่ยังสงสัยอะไรยังไม่รู้อะไร ก็ทำตามข้อวัดข้อประพฤติปฏิบัติไปแล้วกันแนวทางตามที่หลวงพ่อชาท่าน นำดำเนินมาท่านพระอาจารย์อนันต์ท่านก็ทำต่อมาให้เราเห็น เป็นประจักษ์ อาตมาก็พยายามยึดตามหลักนั้นอย่างที่บอกก็ ตื่นเช้ามาก็พา สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ พาออกเดินบิณฑบาต ช่วงกลางวันถ้ามีเขาสนใจธรรมะอะไรก็ตามสะดวกมีอะไรก็มาถามได้ ตอนเย็นก็พยายาม พาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิไม่ขาด จากความสงสัยความลังเลใจ ปัญหามันก็เริ่มคลี่คลายไป เราพระก็เริ่มดูสงบลง ตัวพระทั้งสองรูปอะรูปหนึ่งมีครอบครัวมี ลูกมาเยี่ยมทุกวันมีภรรยามาเยี่ยมทุกวัน อีกรูปหนึ่ง หลังจากบวชเป้าหมายประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะต้องไปแต่งงาน มันก็มีสิ่งรบกวนจิตใจตลอด แต่ว่า ท่านก็พยายามอะเนาะ เราเราก็พยายามทำให้ท่านเห็น แล้วก็พยายามให้กำลังใจให้ท่านทำตาม มันก็ค่อยๆดีขึ้น ท่านก็มีกำลังใจที่จะสู้จนมัน ผ่านพ้นหนึ่งเดือนนั้นไปได้ แล้ว ปัญหาทุกอย่างมันก็เริ่มคลี่คลายขึ้นมันอาจจะไม่หมดไปนะโยมแต่ว่า มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น พรรษาที่แล้วเนี่ยมันทำให้อยู่ในใจอาตมาเลยว่าสิ่งที่หลวงพ่อชาพาทำมา สิ่งที่ท่านพระอาจารย์อนันต์พยายามบอกกับพระเณรทุกๆพรรษาว่าให้ตั้งใจอยู่ในข้อวัดข้อประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันมีผลมีอานิสงส์ แล้วมันก็ประจักษ์เกิดขึ้นในใจของอาตมาเอง สิ่งนี้มันสะท้อนกลับไปอ่ะสิ่งที่อาตมาเล่ามา ก็อยากจะบอกว่าถ้าญาติโยม อยู่ไกลครูบาอาจารย์อยู่ที่บ้านไม่มีอะไรเนี่ย อาตมาว่าสิ่งง่ายๆอ่ะก็คือตั้งข้อวัดง่ายๆให้กับตัวเองก่อน ถ้าใครชอบสวดมนต์ก็ตั้งใจว่าจะสวดบทที่ชอบทุกๆวันเป็นประจำ ใครชอบนั่งสมาธิจะนั่งน้อยนั่งมาก ก็ตั้งใจ ที่จะ ประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นให้ได้ ใครชอบทำบุญก็ไปทำบุญให้เป็นประจำ ใครชอบรักษาศีลก็รักษาศีลให้เป็นประจำ หรือใครจะตั้งจิตตั้งใจมีสมาธิแล้วก็ภาวนาเห็นจิตเห็นใจให้เป็นประจำ ทำวันละนิดวันละน้อยค่อยๆเพิ่มขึ้นตามกำลังที่ทำได้ ถ้ามีความตั้งใจ อาตมาเชื่อว่า มันจะมีกำลังใจที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วพาเราไปสู่หนทางที่มันดีได้ ดีขึ้นได้ในการปฏิบัติภาวนา เนาะ หลังจากเรื่องนั้นเนี่ยที่เราประทับใจว่ามันผ่านมาได้ดีแล้ว ปีที่แล้วเรามีโอกาส ได้ไป เยี่ยมคนที่กำลังจะตายอยู่ ประมาณสองคน เป็นโอกาสที่นานๆครั้งจะเกิดขึ้น คนหนึ่งคือป่วยติดเตียง อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง จะเสียชีวิตแล้ว กับอีกคนหนึ่งเนี่ยไปสวดกับคณะสงฆ์อีกสองรูปก็คือสวดจนสิ้นลมหายใจเลย ทุกๆครั้งที่เราไปเยี่ยมคนที่ป่วยหรือคนที่ใกล้จะตายอ่ะ เราก็มักบอกให้เขาภาวนาพุทโธพุทโธ คิดถึงพระพุทธเจ้า หรือคิดถึงบุญกุศลที่ทำมา เราก็ย้อนกลับไปในสิ่งนี้ว่า ถ้าเรามีโอกาสในชีวิตเหมือนกับตอนนี้ที่เรายังไม่ป่วย เรายังแข็งแรงเรายังมีลมหายใจยังมีสุขภาพสมบูรณ์ ถ้าเราเคยมีข้อวัตรที่เราตั้งไว้ในชีวิตนะ ณช่วงเวลาก่อนที่เราจะสิ้นลมหายใจ แล้วมีพระสักรูปหนึ่งมาบอกกระซิบข้างหูเราว่าให้นึกถึงกุศลที่ทำมา เราจะนึกได้ว่า ถ้าเราตั้งใจทำมาทั้งชีวิตของเราณช่วงเวลานั้นน่ะ อาตมาเชื่อว่ามันจะเกิดผลที่ใหญ่ ดึงจิตให้มีสติ คิดถึงกุศลความดี แต่มันต้องเกิดจากสิ่งที่ เราตั้งใจทำมาเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านพร่ำสอนเราทุกๆวัน แล้วถ้าเราตั้งใจทำจริงๆเนี่ย เนี่ยเหมือนกับที่หลังจากปิดคอร์สเนี้ย เราก็พระสงฆ์ก็จะมารวมตัวกันมากมายเลยจากหลายสาขาต่างๆ เพื่อมา ทำความเคารพทำสามีจิกรรมขอขมา ครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติดีมีข้อวัตรที่ท่านรักษามาทั้งชีวิต เป็นแบบอย่าง ที่เราประพฤติปฏิบัติตามได้ อาตมาเชื่อว่าถ้าเรารักษาข้อวัตรของเราทุกๆวันเราจะมีโอกาส กลับมาเจอแสงสว่างในชีวิต เราก็คงมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง สุดท้ายอาตมาก็ ขอให้ญาติโยม โชคดีในเส้นทางของการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็มี ข้อวัตรของตัวเองที่รักษาได้จนตลอดชีวิต เจริญพร